หลวงปู่ตื้อบอกว่าพระธาตุเป็นเครื่องยืนยันถึงความบริสุทธิ์หมดกิเลสของผู้ที่เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดี และนี่คือเรื่องราวของครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่โลหิตของท่านแปรสภาพกลายเป็นพระธาตุอย่างสวยสดงดงาม ซึ่งปัจจุบันท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่พระที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนี้ท่านคือหลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงผานิมิตจังหวัดขอนแก่นหลวงตาสิริเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานที่ท่านเคยอุปถากดูแลพระป่ากรรมฐานหลายรูปตั้งแต่ยังเป็นเด็กหนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยซึ่งหลวงตาสิริมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่คำดีนั่นเองหลวงตาสิริเป็นพระที่ปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังถึงที่สุดในช่วงแรกเริ่มท่านนั่งสมาธิภาวนาวันละอย่างน้อย15ชั่วโมงจนถึงขั้นนอนเพียงแค่วันละ2ชั่วโมงเท่านั้นท่านให้เหตุผลว่าท่านเพิ่งบวชแสวงหาธรรมอย่างจริงจังตอนอายุ50ปีนี้เองหากผู้อื่นปฏิบัติธรรมวันละ 7-8 ชั่วโมงท่านซึ่งเริ่มต้นช้ากว่าก็ต้องทำให้ได้มากกว่าจึงเป็นเหตุให้ท่านเร่งทำความเพียรเอาเวลามาปฏิบัติจนท่านได้นอนเพียงวันละ2ชั่วโมงเป็นเวลากว่า8ปีซึ่งผลลัพธ์จากการเร่งทำความเพียรนี้ก็เป็นผลดีอย่างมากมีหลายต่อหลายครั้งในคราวที่หลวงตาสิริธุดงค์ไปจำพรรษายังสถานที่ต่างๆแต่กลับถูกชาวบ้านหรือผู้มีอิทธิพลขับไล่ด่าทอใส่ร้ายป้ายสีซึ่งท่านก็ไม่ได้โต้ตอบแต่ประการใดเพราะท่านเห็นว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ในนี้มีแต่ก้อนอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมเท่านั้นสุดท้ายบุคคลที่คิดไม่ดีกับท่านก็ต้องแพ้ภัยตนเองคนที่ด่าทอว่าร้ายท่านต่อมากลับประสบอุบัติเหตุลิ้นขาดและคนที่ลอบวางเพลิงกุฏิท่านพอรู้ว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรกุฏิท่านก็ไม่ไหม้ไฟสักทีจึงรีบหลบหนีจนไปเสียชีวิตในป่าในสภาพที่เหมือนกับร้อนตายสิ่งนี้ก็เป็นเครื่องการันตีในบุญบารมีของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างหลวงตาสิริได้เป็นอย่างดีและอีกเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ญาติโยมเชื่อว่าหลวงตาสิริคือพระอริยสงฆ์และแห่กันมากราบท่านก็คือในคราวที่หลวงตาไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเพื่อผ่าตัดต้อกระจกในขั้นตอนก็จะมีการเจาะเลือดเพื่อนำไปตรวจต่างๆและแล้วด้วยความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสของพระอริยะส่งผลถึงธาตุขันธ์ของท่านปรากฏว่าเลือดในหลอดของหลวงตาสิริกลับแปรสภาพกลายเป็นพระธาตุอย่างสวยสดงดงามทำให้ทั้งหมอทั้งพยาบาลต่างพากันงุนงงและตกใจในความอัศจรรย์นี้กันเป็นแถวๆเกี่ยวกับเรื่องนี้หลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมหนึ่งในศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เคยปรารภไว้ว่าอำนาจตบะที่พระอริยบุคคลได้ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรเพื่อขัดเกลากิเลสนั้นมิได้แผดเผาแต่เฉพาะกิเลสเท่านั้นหากแต่ได้แผดเผากระดูกในร่างกายให้กลายเป็นพระธาตุไปด้วยในขณะเดียวกันดังนั้นพระธาตุจึงเป็นวัตถุที่ยืนยันถึงความบริสุทธิ์หมดกิเลสของเจ้าของกระดูกหรืออธิธาตุซึ่งพูดง่ายๆว่าการที่โลหิตของหลวงตาสิริแปรสภาพกลายเป็นพระธาตุแบบนี้ก็เป็นเครื่องการันตีอย่างแท้จริงว่าหลวงตาสิริท่านก็คือพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้หลุดพ้นจากกิเลสอย่างสิ้นเชิงแล้วนั่นเองนับว่าเป็นความโชคดีของผู้ที่ได้ชมคลิปนี้เพราะปัจจุบันหลวงตาสิริท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ซึ่งเราสามารถเข้ากราบทำบุญและฟังเทศน์จากท่านได้ที่วัดถ้ำผาแดงผานิมิตตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งหลวงตาท่านมักจะเทศเรื่องอานาปานสติที่เป็นวิธีที่ทำให้ท่านเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงท่านใดสนใจใคร่ฟังก็สามารถค้นหาในแอปแดงพิมพ์ว่าหลวงตาสิริอานาปานสติได้เลยหรือติดตามข่าวสารกิจนิมนต์ของหลวงตาได้ที่เพจหลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงนิมิตรและตอนนี้หลวงตาท่านก็กำลังก่อสร้างสถานที่จำลองสี่สังเวชนียสถานสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานของพระพุทธเจ้าณวัดถ้ำผาแดงผานิมิตจังหวัดขอนแก่นท่านใดอยากร่วมบุญสร้างถาวรวัตถุกับหลวงตาสิริก็สามารถร่วมบุญตามบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับผมเมฆวัยรุ่นของพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามหากใครชอบคอนเทนต์เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์แบบนี้และอยากให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปก็ฝากอุดหนุนสินค้าต่างๆกับทางเพจด้วยนะครับจะทักแชทมาสั่งซื้อหรือกดใน TikTok Shop ได้เลยนะครับกราบบารมีหลวงตาสิริอินทสิริอนุโมทนาสาธุ